มาทำความรู้จักคาลัมแม็กฟาร์เลนกันหน่อยครับกุนซือชั่วคราวของเชลซีกับภารกิจบุกชนแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดขึ้นอย่างกระทันหันครับและไม่ทันให้ตั้งตัวเลยเมื่อสโมสรได้ตัดสินใจแยกทางกับเอนโซมาเรสกาในวันขึ้นปีใหม่ทั้งที่ผลงานตลอดระยะเวลา สิบแปด เดือนก่อนหน้านั้นนะครับกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้เนี่ยไม่ได้ล้มเหลวแต่อย่างใดเลยมาเรสกานะครับพาเชลซีคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกและยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกพร้อมทั้งวางรากฐานให้ทีมเนี่ยกลับมาอยู่ในเส้นทางลุ้นความสำเร็จรายการใหญ่อย่างไรก็ตามครับเบื้องหลังของผลงานในสนามเนี่ยความตึงเครียดระหว่างเฮดโค้ชกับฝ่ายบริหารค่อยๆสะสมและประกอบกับฟอร์มในพรีเมียร์ลีกที่ตกลงในช่วงเดือนสุดท้ายของปีส่งผลให้ความสัมพันธ์ครับเดินมาถึงจุดที่ยากจะประคองต่อไปได้และช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านครับก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกเมื่อโปรแกรมถัดไปของเชลซีคือการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งในเกมหนักที่สุดของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ครับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทันเวลาทำให้สโมสรเนี่ยหันไปพึ่งพาทางเลือกภายในแบบฉุกเฉินชื่อที่ถูกเลือกขึ้นมานะครับคือคาลัมแม็กฟาร์เลนชายที่แฟนบอลเชลซีครับอาจจะไม่คุ้นหูมากนักและไม่เคยปรากฏชื่อบนเวทีฟุตบอลระดับอาชีพสูงมาก่อนเลยเขาเป็นใครครับมาทำความรู้จักเขากันครับคาลัมแม็กฟาร์เลนครับปัจจุบันเนี่ยอายุ สี่สิบ ปีดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเชลซีรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและนี่คือครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับในการก้าวขึ้นมารับผิดชอบทีมชุดใหญ่ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการเส้นทางของแม็กฟาร์เลนนะครับแตกต่างจากกุนซือส่วนใหญ่ในลีกสูงสุดอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ได้เติบโตมาจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับแต่เลือกสร้างตัวตนจากสายงานโค้ชโดยตรงโดยเริ่มต้นในระดับเยาวชนมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแม็กฟาร์เลนเนี่ยเข้าร่วมงานกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และใช้เวลา สาม ปีเต็มในอะคาเดมี่ของสโมสรโดยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีช่วงเวลานั้นเองครับเขาได้ทำงานใกล้ชิดกับเอนโซมาเรสกาซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ในโครงสร้างอะคาเดมี่ของซิตี้ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นมือขวาของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในทีมชุดใหญ่นอกจากมาเรสกาแล้วครับแม็กฟาร์เลนเนี่ยยังมีโอกาสร่วมงานกับบุคลากรสำคัญอีกหลายคนเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยย้ายมาทำงานกับเชลซีไม่ว่าจะเป็นโจซิลผู้อำนวยการร่วมฝ่ายสรรหาและพัฒนาผู้เล่นรวมไปถึงเกลนฟานเดอร์คลานครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอะคาเดมี่นั่นนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นบุคลากรที่ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรรู้จักและให้ความคุ้นเคยเป็นอย่างดีหลังอำลาซิตี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแม็กฟาร์เลนเนี่ยย้ายไปทำงานกับเซาท์แฮมป์ตันโดยรับหน้าที่คุมทีมเยาวชนทั้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนที่เชลซีครับจะดึงตัวเขามาร่วมงานในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาช่วงเวลาที่คอบแฮมครับแม็กฟาร์เลนได้รับความเชื่อมั่นอย่างรวดเร็วเขาเริ่มต้นจากตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชทีมอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนจะถูกดันขึ้นมานั่งตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนฟิลิเป้โคเอลโยที่ย้ายไปทำงานกับสตาร์บูกผลงานในสนามของทีมเยาวชนเชลซีครับภายใต้การนำทัพของแม็กฟาร์เลนเนี่ยถือว่าน่าประทับใจทีมรั้งอันดับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ลีกครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจากการลงเล่น เก้า นัดชนะ หก เกมและยังทำผลงานได้โดดเด่นในเวทียุโรปโดยพาทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกและเบนฟิก้าได้อย่างขาดลอยแนวคิดการทำทีมของแม็กฟาร์เลนนะครับคือการตั้งรากฐานให้ชัดเจนเปิดอกคุยกับนักเตะแบบตรงไปตรงมาพร้อมพัฒนานักเตะที่ผ่านการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและเขานะครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญทางด้านร่างกายแท็กติกและสภาพจิตใจโดยใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ครับมาสนับสนุนการตัดสินใจแต่ไม่ปล่อยให้ตัวเลขเนี่ยลบการสังเกตการจากโค้ชจริงในสนามในเชิงแท็กติกครับทีมเยาวชนของเชลซีภายใต้การคุมทีมของแม็กฟาร์เลนเนี่ยมักใช้ระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง และบางครั้งครับก็ปรับเป็น สี่ สาม สาม สอดคล้องกับแนวทางที่มาเรสกาใช้กับทีมชุดใหญ่ครับทำให้รูปแบบการเล่นของเชลซีในเกมกับซิตี้เนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนไปมากนัก อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยคือประสบการณ์ที่แม็กฟาร์เลนไม่เคยคุมทีมในเกมฟุตบอลอาชีพระดับสูงมาก่อนนี่คือบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานของเขาเลยครับทั้งในแง่ของแรงกดดันบรรยากาศและความคาดหวังเกมวันอาทิตย์นี้ครับแม็กฟาร์เลนย้ำชัดเจนว่าไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตัวเขาหรือโฟกัสกับการเผชิญหน้ากับกุนซือระดับตำนานอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาแต่คือเรื่องของเชลซีปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นเป้าหมายเนี่ยมีเพียงแค่การเตรียมทีมให้ดีที่สุดและพยายามคว้าผลการแข่งขันเป็นบวกกลับมาจาก เอ ที เอส Stadium ให้ได้เชลซีในเวลานี้ครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจากเจ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกและรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซน่อลถึงสิบห้าคะแนนขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรั้งอันดับที่สองของตารางกำลังไล่ล่าพื้นที่แชมป์อย่างเต็มตัวสำหรับคาลัมแม็กฟาร์เลนนะครับไม่ได้ถูกคาดหวังให้มาเป็นผู้พลิกชะตาของเชลซีในชั่วข้ามคืนแต่หน้าที่ของเขาในช่วงเวลานี้ครับคือการประคองทีมผ่านเกมที่ยากที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลไปให้ได้พร้อมรักษามาตรฐานและบรรยากาศภายในทีมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเกมที่ เอ ที เอส Stadium สัปดาห์นี้ครับจะเป็นก้าวสำคัญที่สุดในเส้นทางอาชีพของแม็กฟาร์เลนและสำหรับเชลซีแน่นอนครับและนี่คือช่วงเวลาที่ต้องยืนหยัดให้ได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนก่อนจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ของสโมสรอย่างแท้จริงนั่นเองครับ